สวัสดีครับ ผมนายธิปก บุญญานุพงค์รหัสนักศึกษา 1166304620105 ครับ วันนี้จะมาส่งการบ้าน OOSE Homework 1 ครับผม ทำตู้ ATM ครับ ผมใช้ทั้งหมด 3 คลาสครับผม มี Bank Account มี ATM แล้วก็มี Main ครับ เริ่มที่ Bank Account นะครับ มี Attribute 4 ตัวครับ มี Account ID ครับผม เป็นชนิดข้อมูลเป็น string ครับ Account Number เป็นชนิดข้อมูลเป็น string ครับ PIN ก็คือรหัสผ่านครับ เป็นชนิดข้อมูลเป็น string ครับ แล้วก็มี balance ครับผม ก็คือเป็นสกุลเงินเป็นเงินครับผม เป็น big decimal นะครับผม มันคล้ายๆกับ float ครับ แต่จะแม่นยำกว่าครับผม เป็นขีดข้างหน้านะครับ เป็น private ครับผม ครับ ต่อมาจะเป็นconstructor นะครับผม เป็นของ bank account ก็คือมีaccount ID นะครับ เป็น string account number ก็เป็น string ครับผม PIN เป็น string ก็เป็น balance เป็น big decimal นะครับผม โค้ดประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีไม่ใช่ขอโทษเป็น get account ID ครับผม เป็น string ครับผม get account number เป็น string ครับผม get balance เป็น big decimal นะครับผม แล้วก็จะมีPIN นะครับผม เป็น boolean boolean ก็คือเป็นตรวจสอบนะครับ ถูก เป็นรหัสถูกหรือไม่นะครับผม แล้วก็เป็นจำนวนการถอนเงินครับ withdraw เป็นboolean ครับผม ตรวจสอบว่าถูกหรือถูก false true หรือ false อะครับ ครับผม ในโค้ดก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือ get นี้จะเป็น public ครับผม เป็นรูปบวก ต่อไปเป็น ATM นะครับ เป็นหน้าโปรแกรมของเรานะครับผม ครับจะมี attribute 2 ตัวนะครับ เป็น account เป็น string นะครับผม ก็จะมีscan นะเป็น scanner ครับ ก็ต่อไปจะเป็นconstructor นะครับผม ครับผม จะมี ATM ครับ เป็นนะครับโอเคครับ เป็น ATM ครับผม แล้วจะมี add account ครับ ครับผม แล้วก็จะเป็นสร้างรหัสครับผม account number เป็น string แล้วก็เป็น pin เป็น string ครับผม แล้วก็จะมี check balance check balance ก็คือเช็คยอดเงินครับ แล้วจะมี withdraw money ครับผม เป็นการเป็นเงินนะครับ หน้าโปรแกรมก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันหลักก็คือเป็น main ครับผม มาดู หน้าโปรแกรมนะครับ คือจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ คือ enter account ครับเราต้องการ account กี่ เขา ไม่เกิน5ครับสูงสุดไม่เกิน5ผมจะใส่ไป2ครับ ครับต่อไปก็คือเป็น ID นะครับเป็น ผมใส่เป็นรหัสของผมนะครับ ใส่13หลักนะครับ แล้วก็เป็น name รหัสผ่านต้องใส่4ตัวครับ ใส่2 4ครับผม อันนี้เป็นเงินนะครับ เงิน สูงสุดได้ไม่เกิน1ล้านครับ ตั้งค่าไว้ คือ ครับ50,000 1,000 สำเร็จแล้วครับ ID แรก โอเค ไป ID ที่2ครับลองใส่เป็น3 0 4 6 2 1 1 1 ก็2 5 4 เงินสัก10 1,000 แสนล้าน ล้าน ครับในใส่ บัญชีครบแล้วก็ต่อไปก็คือเป็นหน้าแสดงตู้ ATM ครับผม ตอนแรกก็คือต้องใส่ account นะครับผมก็ลองใส่ account ของผมครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน โอเคนี่จะเข้ามา ID ของผมแล้วนะครับก็จะมี เมนูครับผมเมนู Service ก็คือจะมี3อันก็คือเป็น ดูยอดเงินถอนเงินแล้วก็ออกนะครับก็คือ ดูยอดเงินของเรา มีประมาณ 50,000 นะครับที่ใส่ไป แล้วก็เราจะถอนเงินนะครับ ก็ถอนสัก 2,000 โอเคยอดจะเหลือประมาณนี้ แล้วกดออก จะลองใส่ ID อีก ID หนึ่งนะครับ 1ก็ลองใส่รหัสผิดดูนะครับ เปิด นี่รหัสผ่านยังไม่ถูกต้อง ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ